ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านผู้ให้การติดตามรับชมรับฟังกับช่องทางมหาแหม่งนะครับ วันนี้นะฮะผมมี เรียกว่าเทคนิคเล็กๆน้อยๆหรือที่หลายท่านขอมานะครับผมอขอบอกว่าขอสูตรทำข้าวพันธุ์ปทุมธานีหน่อยอะไรเงี้ยครับผมก็ วันนี้ผมมานั่งทำวิดีโอ เป็นสั้นๆให้ดูนะครับผมเป็นสรุปภาพรวมแล้วกันนะครับผมก็ไม่ไม่สั้นนะยาวพอสมควรนะครับผมก็พันธุ์ปทุมธานีหรือหอมปทุมหรือปทุมธานีหนึ่งเนี่ยนะครับผมเนาะก็เป็นพันธุ์ข้าวหอมพันธุ์หนึ่งนะครับผมที่เรียกว่าให้การตอบรับค่อนข้างดีในเชิงของทั้งผลผลิตในเชิงของทั้งความนิยมนำเอาไปใช้งานนะครับผมแล้วก็เป็นอีกหนึ่งพันธุ์ที่ค่อนข้างมีราคาสูงกว่าพันธุ์อื่นๆแล้วกันนะครับผมในกลุ่มข้าวที่อายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับผมเป็นคำพันธุ์ข้าวที่เป็นพันธุ์พื้นนุ่มนะครับผมสามารถเอาไป หุงทานได้เลยนะครับผมก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่ทางแถบถิ่นภาคกลางนะครับผมค่อนข้างให้การนิยมทำนะครับผมก็พันธุ์นี้นะครับผมเป็นพันธุ์ข้าวที่อายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมบวกลบเนี่ยมันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศและการให้ปุ๋ยให้น้ำนะครับนะบวกมากบวกน้อยมันขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการนะครับผมทีนี้นะฮะวิธีการทำในส่วนของที่ผมจะเอามาแนะนำนะครับผมวันนี้พันธุ์ข้าวปทุมธานีเป็นพันธุ์ข้าวที่ ลำต้นค่อนข้างแข็งแรงนะนะครับผม ในส่วนของทั้งต้นทั้งใบเนี่ยรู้สึกจะดูดีเลยรวงก็จะสวยเลยนะครับผมจำนวนเมล็ดเอยจำนวนรวงเอยจะค่อนข้างสวยระยะเลยนะครับผมเวลาให้รวงนะฮะก็สรุปภาพรวมเลยแล้วกันครับผมว่าพันธุ์นี้นะฮะเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างดีให้ผลผลิตสูงนะครับผมก็เอาจริงๆ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย นี่สามารถทำได้อยู่แล้วนะฮะก็เป็นพันธุ์หนึ่งที่มีความอ่อนแอต่อเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนะครับผมนี่คือข้อด้อยของเขานะฮะก็คือจะอ่อนแอต่อการระบาดของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลนั่นเองนะครับผมดังนั้นหากท่านใดที่ทำนะฮะต้องเตรียมรับมือในเรื่องของเพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลไม่ว่าจะเป็นช่วง หน้าหนาวเองก็ดีหน้าฝนเองก็ดีหรือทุกฤดูนะครับผมพันธุ์นี้หากเจอเพลี้ยกระโดดจะทำให้ผลผลิตเสียหายค่อนข้างหนักเลยนะครับผมในส่วนที่ผมทำนะสำหรับข้าวปทุมธานีถ้าผมทำนะครับผมผมจะแช่อยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบแปด ชั่วโมงนะครับผมแช่แล้วก็ชักขึ้นมาวางนะครับผมในสภาพพื้นที่โปร่งไม่โดนแดดนะครับผมไม่ปกไม่ปกคลุมใดๆนะครับผมนั่นเรียกว่าบ่มนะครับผมหรือวางไว้เฉยๆเนี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะฮะก็เอาน้ำลดหัวตรงตรง เปิดปากแล้วก็เอาน้ำรดหัวเพื่อที่จะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้ส่วนบนนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วหน้าเวลาโดนลมโดนอะไรมันจะแห้งนะครับผมก็ลดบ้างตาม หนึ่งถึงสอง ครั้งนะครับผมเนาะที่ผมบ่มอยู่ประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยมันจะเริ่มเกิดตาตุ่มครับเป็นตุ่มต่อตุ่มตาขึ้นมาสำหรับใช้โดรนหว่านนะครับผมมันจะไม่ติดเครื่องมันจะไม่พันกันหว่านแล้วสะดวกสบายนะครับผมหากท่านใดใช้เครื่องหรือ นาหล่มมากๆอะไรเงี้ยครับผมก็อาจจะบ่มไปอีกประมาณบวกไปอีกสิบสองชั่วโมงหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงอีกเพื่อที่ให้รากกันยาวขึ้นมาหน่อยประมาณนั้นนะครับผมเนาะวิธีการ หว่านของผมนะครับผมก็ในวันแรกในวันที่หนึ่งนะครับผมดูฝั่งซ้ายนะครับผมก็คือดูฝั่งซ้ายตรงนี้นะฮะก็จะ ทำการหว่านเนี่ยในวันที่หนึ่งนะครับผมหว่านเสร็จนะครับเออคือก่อนหน้านี้เราทำเทือกทำอะไรปกตินะครับผมทำเทือกย่ำลูบชักให้เรียบร้อยนะครับผมเราหว่านวันที่หนึ่งนะฮะหว่านเสร็จนะครับผมแหวกน้ำทันทีนะครับผมหรือใครเปิดน้ำก่อนแหวกน้ำก่อนแล้วหว่านทันทีก็ได้ครับผมมันขึ้นอยู่กับแต่ละวิธีการของคนบริหารจัดการแปลงนั้นๆนะครับผมสำหรับผมเองเนี่ยผมจะหว่านมีน้ำขังอยู่แฉะๆอยู่นะครับผมหว่านโพะลงไปแล้วก็เปิดน้ำแหวกน้ำให้เสร็จภายในหนึ่งวัน ดีที่สุดคือให้เสร็จภายในวันนั้นหรือครึ่งวันนั้นนะครับผมเพื่อที่จะลดปัญหาการไม่งอกของเมล็ดข้าวนั่นเองนะครับผมอ่าทีนี้หว่านเสร็จแหวกเสร็จเป็นไงครับผมสำหรับผมเองบางคนอ่าก็คือจะฉีดพ่นสารอ่าคุมหน้าเลนนะครับผมหรือเรียกคุมเทือกคุมหน้าเลนนั่นเองนะครับผมตามในวันที่หนึ่งที่สองนั่นเลยแต่สำหรับผมนะครับผมทำสูตรเป็นอ่าคุมเลนบวกคุมค่านะครับผมผมจะทำการฉีดพ่นอยู่ที่อายุข้าวสี่วันครับสี่วันนะฮะตัวที่ผมใช้นะครับผมเนี่ยผมจะเขียนว่าสารป้องกันกำจัดวัชพืชนะครับผมคุมเลนบวกคุมค่า ยาหรือสารที่ผมใช้นะครับผมหนึ่งผมใช้โซฟิตนะครับผมหรือโซฟิตเพทิลคอสองร้อยซีซีนะครับผมบวกกับโครโมโซนโพรพานิลอีกสองร้อยซีซีนะครับผมบวกพิน็อกซูแลมห้าสิบซีซีบวกไซฮาโลฟอร์บิวทิลห้าสิบซีซีแล้วก็บวกไทอะมิทอกแซมที่เป็นสารป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟอีกประมาณสิบกรัมถึงยี่สิบกรัม ใช้แค่นี้ครับ ในต่อพื้นที่หนึ่งไร่วงเล็บข้างหลังว่าผสมทั้งหมดนะครับผมค่อยๆเทสารทีละตัวทีละตัวทีละตัวลงในลงใน ถังลงในกระแป๋งที่มีน้ำรองรับอยู่แล้วก็ผสมกันเสร็จสรรพนะครับผมก็ฉีดพ่น ทั้งหมดทั้งมวลนี้ในอัตราหนึ่งไร่นะครับผมสมมติมีห้าไร่ก็คูณเข้าไปมีสิบไร่คูณเข้าไปนะครับผมอ่ะโอเคฉีดเสร็จทำยังไงครับฉีดเสร็จพื้นยังแห้งยังฉ่ำยัง หน้าดินมันยังไม่แห้งนะครับผมมันยังจะเป็นหนังๆพื้นๆอยู่นะครับผมก็เป็นพอหนึบๆแล้วกันนะครับผมถ้าคนเดินเดินยากมากในอายุ สี่ห้า วันเนี่ยนะครับผมแต่สำหรับกรณีอย่างนี้นะครับผมใช้โดรนเนี่ยมันก็ไม่มีปัญหาตรงนั้นนะครับผมก็หากใครกังวลในเรื่องของโดรนว่าเฮ้ยมีความทั่วถึงหรือเปล่าอันนี้ต้องไปลองใช้เองนะครับผมสำหรับผมผมมองว่าไม่เป็นปัญหาตรงนั้นอ่าโอเคครับผมทีนี้ปล่อยไปจนถึงประมาณวันที่เจ็ดครับ ทำยังไงครับ คือไปถึงวันที่เจ็ดปุ๊บเอาน้ำเข้าครับนี่นะครับผมวันที่เจ็ดเอาน้ำเข้าหรือผมจะเรียกว่าหล่อน้ำณตอนนี้นะครับผมหน่อข้าวจะสูงขึ้นมาประมาณสองข้อนิ้วมือนะครับผมไม่เกินหนึ่งถึงสองข้อนิ้วมือนะครับผมขึ้นอยู่ถ้าเกิดที่ลุ่มมากก็อาจจะแค่หนึ่งข้อข้อนิ้วมือถ้าเกิดที่ดอนนะครับผมที่แห้งไวหมาดไวนะครับผมก็อาจจะขึ้นมาสองถึงสามข้อนิ้วมือแล้วในวันที่เจ็ดนะครับผมเนี่ยแล้วข้าวพันธุ์นี้หน่อจะสูงด้วยนะครับผมก็เอาน้ำหล่อเข้าครับทยอยหล่อเข้าครับหากใครทำเต็มได้หนึ่งวันนั้นเลยดีมากครับอันนั้นคือพื้นที่เสมอแต่สำหรับพื้นที่ผมทำนะครับผมใช้เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม วันด้วยซ้ำนะครับผมอันนี้สูตรนี้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้สามารถเอาน้ำท่วมยอดข้าวในที่ลุ่มได้โดยที่ข้าวไม่เสียหาย นะครับผมนี่เป็นเหตุผลที่ผมเลือกสารกลุ่มนั้นมานะครับผมมันสามารถเอายอดน้ำท่วมยอดข้าวโดยที่ข้าวไม่เสียหายได้นั่นเองนะครับทีนี้ทำไงต่อรอน้ำไปเลี้ยงระดับน้ำไว้อย่าให้น้ำยุบอย่าให้น้ำขาดเป็นอันขาดไม่งั้นวัชพืชงอกทันทีครับทำอย่างนี้วัชพืชจะไม่งอกครับวัชพืชจะไม่ยอมงอกครับผมทั้งวัชพืชทั้งข้าวดีดหรือข้าววัชพืชก็จะยังไม่ยอมงอกนะครับผมเนาะเราถึงต้องควบคุมปริมาณน้ำไว้นะครับผมเพื่อที่จะไม่ให้วัชพืชงอกนั่นเองอ่าผ่านมาครับทีนี้ปล่อยไปเรื่อยๆรักษาระดับน้ำไปเรื่อยๆไม่ต้องเอาเยอะนะครับผมเอาแค่ท่วมหลังมือหลังเท้าหรือให้คือถ้าพื้นที่ใครเสมอนะเอาแค่ท่วมหลังมือหลังเท้าแค่นั้นพอครับดีมากเลยนะครับผมรากข้าวจะเจริญเติบโตดีแต่ถ้าเกิดใครที่ลุ่มที่ดอนต้องเอาที่ดอนให้สูงเข้าไว้ที่ลุ่มท่วมไม่เป็นไรครับผมปล่อยให้ท่วมไปเลยนะครับเดี๋ยวข้าวจะแทงทะลุทะลึ่งขึ้นมาจากน้ำเองอ่าวันที่ ยี่สิบสอง ไม่เกิน ยี่สิบห้า นะครับผมใส่ปุ๋ยรอบแรกครับ ใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับผมเนาะทีนี้แหละปัญหาจะเกิดตามมาเยอะมากใส่ปุ๋ยสูตรอะไรดีใส่ปุ๋ยอะไรดียังไงดีนะครับผมเอาเป็นว่ามันขึ้นอยู่กับผืนไร่ผืนนาของแต่ละท่าน ขึ้นอยู่กับดินของแต่ละผืนนะครับผมสำหรับผมเองนะครับผมพื้นที่ตรงนี้ผมรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วนะครับผมเป็นดินเหนียวเป็นน้ำเป็นกรดเป็นด่างแค่ไหนนะครับผมผมก็จะใช้สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่ง ส่วนบวกกับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ส่วนอันนี้ในกรณีที่ข้าวอยู่ใน ไม่ใช่ฤดูฝน นะครับทำไมถึงบอกว่าไม่ใช่ฤดูฝนไม่ใช่ฤดูฝนก็มีแค่ฤดูอะไรครับก็มีแค่ฤดูแล้งกับฤดูหนาวถูกไหมฮะอันนี้คือหว่านนอกฤดูนะครับผมหากฤดูฝนก็คือหว่านในช่วงประมาณสัก กรกฎาพฤษภาอะไรเงี้ยมันจะเข้าสู่ ไม่ใช่สิมันต้องหว่านอยู่ประมาณเนี้ยประมาณสิงหาอะไรเงี้ยเนาะฝนตกนะครับผมเนาะในช่วงนี้ เจอน้ำฟ้าน้ำฝนนะครับผมหากเราใส่ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ มันจะงามมากๆครับผมผมจะลดประมาณ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ ลงไปแต่ในกรณีอย่างนี้นะครับผมสี่ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ หนึ่ง ส่วนกับ สี่สิบหก ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ส่วนบวกกันเนี่ยแล้วหว่านไปพร้อมกันเนี่ยนะครับผมข้อดีของมันก็คือหนึ่งมันทำให้ข้าวเขียวงามครับตอบสนองต่อการให้ปุ๋ยค่อนข้างไวและสองก็คือมันมีในเรื่องของปุ๋ยตัวอื่นที่ค่อนข้างละลายช้านะครับผมไม่ว่าจะเป็นตัว สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ ที่เติมเข้ามาถูกไหมฮะมันก็จะมันจะค่อยๆกินไปด้วยแล้วก็งามงามเร็วด้วยในส่วนหนึ่งแล้วก็จะค่อยๆกินและดึงระยะเวลาได้นานด้วยในส่วนหนึ่งอายุ ยี่สิบ วันหลังหว่านมันก็จะยังเขียวให้เห็นอยู่นั่นเองนะครับผมก็เลยใช้อัตราส่วนเท่านี้นะครับผมหว่านในอัตราที่ประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่นะครับผมหว่านอยู่แค่นี้เมื่อกี้ผมลืมบอกไปข้าวที่หว่านนะครับผมตกเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ไม่เกิน สามสิบ กิโลกรัมต่อไร่นะครับ ข้าวที่เราแช่ระหว่านเมื่อกี้นะครับไม่เกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ อันนี้ก็ถือว่าหนาแล้วนะถือว่าหนาแล้วเป็นข้าวที่ต้นต้นต้นใหญ่แต่กอดีนะครับผมถ้าในเชิงของกรมกรมการข้าวจริงๆนะครับผมจะแนะนำหว่านอยู่ที่แค่ สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ไม่เกิน นะฮะแต่สำหรับเราเองที่ต้องการกำจัดวัชพืชด้วยอะไรด้วยถี่ขึ้นมาหน่อยครับผมก็ ยี่สิบ ยี่สิบห้า บ้างนะครับผมเนี่ยจะทำให้ข้าวจะแน่นขึ้นและวัชพืชจะงอกได้น้อยลงนั่นเองนะครับผมอ่าโอเคปุ๋ยจะหว่านอยู่ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กิโลกรัมต่อไร่ คล้ายๆกันกับข้าวเลยเมื่อกี้เลยนะครับผมเพื่อที่จะให้ปริมาณนั้นทั่วถึงและข้าวดูดซับไปกินได้อย่างทั่วถึงนั่นเองนะครับผมหากใครหว่านบางกว่านี้ก็สามารถลดปริมาณปุ๋ยลงได้กว่านี้ด้วยนะโอเคครับผมทีนี้อายุปล่อยผ่านไปหลังจากหว่านปุ๋ยนะครับผมหลังจากหว่านปุ๋ยประมาณ สามถึงห้า วัน ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดรอบแรกครับนะครับผมอันนี้ข้าวหอมปทุมนะครับผมในช่วงแรกต้นจะเพรียวเรียวสวยยังไม่ได้แตกกอนะในอายุ ยี่สิบ กว่าวันเนี่ยกอยังไม่แทบจะยังไม่ขึ้นนะครับผมมีแล้วแหละบางส่วนนะครับผมแต่ก็ยังน้อยอยู่ถือว่าน้อยอยู่มันจะไม่เหมือนข้าวเบาข้าวเบานี่จะแตกกอเลยนะครับผมสิบวันแตกแล้วแต่อันนี้คือ ยี่สิบสอง ยี่สิบห้า วันเนี่ยแทบจะยังไม่เป็นกอนะยังเป็นต้นไข่ต้นมันต้นเดียวๆอยู่นะครับผมทีนี้ก็เลยมาฉีดพ่นรอบแรกในช่วงที่อายุประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ วันฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดทั้งโรคแมลงศัตรูในรอบแรกครับในรอบแรกผมจะวงเล็บไว้ว่าเป็นรอบแตกกออ่าใส่ปุ๋ยรอบแรกไปปุ๊บนะครับผมปุ๋ยกินเข้าไปมันก็จะย่อมแตกกอนะครับผมหนอน สารป้องกันกำจัดหนอนที่ผมเลือกใช้นะครับผมตัวแรกผมจะเน้นในการดูดซึมเห็นไหมครับว่าผมจะเลือก สารดูดซึมทุกครั้งที่ผมฉีดพ่นนะถ้ารอบแรกเป็นไปได้นะครับผมก็ใช้เวอร์ตโกไปเลยนะครับผมอัตรา ยี่สิบ กรัม นะฮะบวกกับอีมาเมกตินที่เป็นสารน็อกนะครับผมหนึ่งร้อยกรัมเชื้อราที่เลือกใช้อาจจะเป็นเฮกซาโคโนโซนหรือโพพิเนปหรือจริงๆแล้วพวกแมนโคเซปแคปแทนอะไรพวกนี้ใช้ได้ในรอบแรกนะครับผมเชื้อราจะยังไม่รุนแรงแต่จำเป็นต้องใช้เหมือนกันจำเป็นต้องใช้หากใช้เฮกซาโคโนโซนหรือโพพิเนปได้มันก็จะได้ความเขียวเพิ่มขึ้นมานั่นเองนะครับผมปุ๋ยทางใบหรือฮอร์โมนทางใบนะครับผมจะเลือกใช้อิสไบออนหนึ่งร้อยซีซี ห้าสิบซีซีครับไม่ใช่หนึ่งร้อย อันนี้ขออภัยเขียนผิดครับ อิสไบออนใช้ห้าสิบซีซี แล้วก็ปุ๋ยเกล็ดนะครับผมหรือปุ๋ยทางใบที่ผมจะเติมในรอบแรกนะครับผม อ่าจริงๆเขียนว่ายี่สิบ ยี่สิบเนี่ยอาจจะเป็นสิบหกก็ได้สิบห้าก็ได้สิบเก้าก็ได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดมียี่สิบเอายี่สิบครับ เพราะว่ามันให้สารอาหารค่อนข้างสูงอ่าแน่นอนบางคนก็มีคำถามตีกลับแล้วเฮ้ยแล้วปุ๋ยที่ใส่ไปแล้วไม่เขียวงามเกินไปเหรอคือไม่ครับอันนี้เราเห็นแล้วเราลองมาแล้วเราใช้มาแล้วนะครับผมว่า ปุ๋ยยี่สิบเสมอนะครับผมให้ความเขียวจริงครับแต่ให้ความแกร่งเข้ามาด้วยอ่านี่นะครับผมเป็นข้อดีอ้อใช้อัตราที่หนึ่งร้อยกรัมนะครับผมทั้งหมดทั้งมวลที่บอกนะครับผมผสมฉีดรวมกันที่อัตราหนึ่งไร่ นะครับผมหนึ่งไร่นะครับผมเนาะฉีดอยู่ประมาณนี้โอเคทีนี้ฉีดเสร็จทำไง ก็ยัง อ่าอ่าเขาเรียกอะไรดูแลจัดการทั่วไปช่วงนี้ปล่อยน้ำครับ ฉีดสารเสร็จนะครับผมเอาจริงตั้งแต่หว่านปุ๋ยห้อนแรกปุ๊บสามารถ เริ่มปล่อยน้ำแห้งได้เลย นะครับหรือเริ่มปล่อยน้ำได้เลยแต่มันยังไม่แห้งหรอกนะครับผมเนี่ยก็จะมาแห้งอยู่ประมาณเนี้ยหลังจากหว่านปุ๋ยไปแล้วสามวันห้าวันเนี่ยถ้าเราปล่อยน้ำออกนะครับผมยังไม่แห้งทันทีมันก็จะมาแห้งอยู่ประมาณนี้ครับผมก็เกือบเกือบเนี่ยแหละครับเกือบเกือบเดือนแล้วนะครับก็ปล่อยให้แห้งครับ ปล่อยให้แห้งกาดน้ำกรณีอย่างนี้แล้วแต่คนทำนะครับผมบางคนไม่ชอบอย่าไปทำนะครับคือสำหรับผมเองผมชอบชอบที่ว่าหนึ่งถ้าเกิดปล่อยน้ำนะครับผมมันจะแห้งแล้วข้าวมันจะแกร่งมากๆระบบรากจะดียึดเกาะกับดินได้ค่อนข้างดีรากจะฟูขึ้นมาเลยนะครับผมผมจะปล่อยอยู่ที่อายุเนี่ยตีกลมก็สักประมาณสามสิบไปหาสี่สิบวัน ปล่อยอยู่แค่สิบวันครับสิบ สิบสองวันแค่นั้นนะครับผมก็คือปล่อยแห้งไงแห้งแก๊กเลยนะแห้งเกือบแตกและแห้งเลยแหละก็คือแตกและแห้งเลยถ้าแดดดีๆแตกและแห้งเลยปล่อยแห้งครับปล่อยแห้งไปปุ๊บนะครับผมยาวไปปุ๊บเอาเมื่อกี้สี่สิบวันใช่ไหมครับทีนี้มาขยับมาประมาณสี่สิบสอง สี่สิบห้าวันเราเริ่มเอาน้ำหล่อเข้าครับ เอาหล่อเข้าอีกแล้วนะฮะเมื่อกี้เอาน้ำออกวันนี้เอาน้ำเข้าน้ำเข้าเสร็จปุ๊บหว่านปุ๋ยหนสองครับ หว่านปุ๋ยหนสองนี่อายุประมาณ ห้าสิบวันสี่สิบแปด ห้าสิบวัน ห้ามเกินห้าสิบห้านะครับห้ามเกินห้าสิบห้านะฮะเพราะว่าถ้าเกินไปปุ๊บนะฮะเดี๋ยวมันจะไม่ทันท้องกว่าน้ำจะเข้ากว่าปุ๋ยจะกินมันจะไม่ทันท้องครับผมก็จะหว่านปุ๋ยในอายุข้าวประมาณห้าสิบวันดีที่สุดนี่แหละเอาจริงสำหรับผมเลยผมว่าหว่านห้าสิบวันนี่แหละดีเลยสำหรับผมนะนะครับผมรอบสองที่ผมใช้สำหรับนาพื้นที่ผมบอกนะครับผมก็จะใช้แค่สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ตัวเดียวเพียวๆเลยหว่านในอัตรายี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้ากิโลกรัมต่อไร่เหมือนกันครับขึ้นอยู่กับข้าวอ่าโอเคครับผมทีนี้หว่านปุ๋ยหนสองเสร็จปุ๊บทำยังไงต่อก็ฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดหนสองเหมือนกัน เมื่อกี้หว่านปุ๋ยห้าสิบวันขยับมาประมาณห้าสิบสาม ห้าสิบห้าวันหว่านเสร็จฉีดปุ๋ยฉีดยาตามเพื่อป้องกันกำจัด โรคแมลงศัตรูนะครับผมในช่วงการฉีดครั้งที่สองเนี่ยนะครับผมเนี่ยมันจะเริ่ม อ่าผมเรียกว่าแตกกอไปหาแต่งตัวแล้ว คือ อ่าอายุข้าวที่มัน แตกกอมาตั้งแต่แรกนะครับผมแตกมาแตกมาแตกมาจนใส่ปุ๋ยหนสองนะครับผมอายุข้าวที่ครึ่งอายุของทุกสายพันธุ์มันจะเริ่มแต่งตัวครับแต่เราจะมองว่าเฮ้ยก็ยังต้นแบนๆรีบๆอยู่เลยไม่มีอะไรก็ใช่ครับแต่ว่านั่นคือมันเริ่มจะฟอร์มตัวเข้าสู่ระยะแต่งตัวเพื่อที่จะเข้าไปท้องแล้วแน่นอนครับผมหากข้าวอายุหนึ่งร้อยยี่สิบวันมันก็จะเริ่มแต่งตัวที่ประมาณ หกสิบ หกสิบห้ามาหาเจ็ดสิบวันเนี่ยแต่งตัวแล้วนะครับผมเริ่มเข้าระยะท้องอ่อนๆก็ไปเจ็ดสิบเข้าไปเนี่ยเนี่ยนะครับผมแล้วก็ท้องแก่อยู่เนี่ย อ่าเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบแปดวันนะครับผมแล้วก็จะไปออกรวงในช่วงเนี้ยประมาณแปดสิบวัน อ่านี่นะครับผมคือลักษณะของข้าวที่อายุประมาณนี้นะฉีดสารป้องกันกำจัดหนสองใช้อะไรบ้างนะครับผมหนอนเนี่ยผมเมื่อกี้ใช้ตัวเวตาโกมาที่เป็นคอรันทานิโพบวกไทอะมิทอกแซมนะฮะรอบสองจะใช้ฟิโพนิลนะครับผมในอัตราหนึ่งร้อยซีซีบวกกับไบเฟนทินที่เป็นสารป้องอ่าสารน็อกแล้วกันนะครับผมเรียกสั้นๆหนึ่งร้อยซีซีนะครับผมเชื้อราขยับมาใช้ตัวอะซ็อกซิสโตบินนะครับผมตัวอะซ็อกซิสโตบินเป็นสารป้องกันเชื้อราได้ค่อนข้างดี ดีมากๆนะครับผมเนาะดีมากๆเลยนะครับผมเป็นกลุ่มป้องกันไม่ให้เชื้ออื่นๆเข้าทำลายหรือเข้าสู่ต้นได้นี่จะดีผมถึงเลือกใช้อะซ็อกซิสโตบินจะเป็นยี่ห้อถูกยี่ห้อแพงไม่เป็นไรครับตัวนี้เลือกได้ในหนสองนะครับผมทีนี้ผมจะบวก zinc เห็นไหมครับผมเขียนว่า zinc หนึ่งร้อยซีซี zinc นี่คืออะไร zinc คือเป็นธาตุอาหารรองครับ มันจะให้ มันจะให้ความเขียว ความเขียวความแกร่งของเส้นใยนะครับผมไปกระตุ้นสร้างคลอโรฟิลล์ที่ซึ่ง พอทำให้ข้าวแข็งแรงปุ๊บมันก็ป้องกันในเรื่องของพวกกลุ่มแบคทีเรียกลุ่มใบส้มต่างๆได้ด้วยนี่นะครับผมเป็นเหตุผลที่เลือกใช้ซิงค์อ่าแล้วก็ทางใบครับผมก็ใช้อิสไบออนอีก อันนี้ก็ห้าสิบซีซีนะครับผมไม่ใช่หนึ่งร้อยซีซีนะขออภัยจริงๆครับผมเขียนผิดนะครับผมก็คือใช้อิสไบออนอยู่ที่หนึ่งเอ่อห้าร้อยห้าสิบซีซีนะครับผมขอโทษทีอิสไบออนก็เป็น amino acid นะครับผมเป็นกรดอะมิโนที่อยู่ในรูปของเปปไทด์ที่สามารถดูดซับเข้าไปกินได้เลยนั่นเองนะครับผมเนาะตัว อะมิโนนะฮะมันก็จะมีข้อดีคือมันไปซ่อมไปเสริมไปสร้างในส่วนของคลอโรฟิลล์ในส่วนของเอ่อ เขาเรียกว่าข้างในแล้วกันนะครับผมทำให้ข้างในนั้นแกร่งแข็งแรงดีนะครับผมอ่าโอเคทีนี้ปุ๋ยทางใบผมให้รอบที่สองเนี่ยเห็นไหมครับผมจะหันมาใช้ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ สูตรนี้แปลกไหมครับถ้าในนาน่าจะแปลกแต่ถ้าในไม้ผลไม่แปลกครับเจอกันกระจัดกระจายไปหมดนะครับผมสูตรนี้เราเน้นไปที่เห็นไหมครับว่ามีอะไร เราลดไนโตรเจนลงเราเพิ่มฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมขึ้นมานะครับผมแต่ปุ๋ยทางใบเมื่อกี้เรามีแค่ไนโตรเจนกับเอ้ยปุ๋ยทางดินเมื่อกี้เรามีแค่ไนโตรเจนกับตัวฟอสฟอรัสนะครับผมแต่ไม่มีโพแทสเซียม นะฮะทีนี้ในส่วนของทางใบผมมาเพิ่มโพแทสเซียมครับโพแทสเซียมก็จะให้ในเรื่องของ ความเจริญเติบโตทุกอย่างเลยนะครับผมมันเป็นอาหารเป็นพลังงานนะครับผมมันควรมีมันไม่ควรขาดเลยตัวนี้นะครับผมเนาะหรืออย่างที่ผมบอกวงเล็บไว้เนี่ยว่าสูตรเสมอ ถ้าข้าวเราไม่งามนะครับผมก็จะลดเปลี่ยนจากศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่เป็นสูตรเสมออาจจะเป็นสิบเก้าเสมอยี่สิบเสมอสิบห้า สิบหกเสมอได้หมดครับผมขอให้เป็นสูตรเสมอเนี่ยผมจะวงเล็บสีแดงสีแดงไฮไลท์สีแดงไว้เลยว่าแล้วแต่อาการของข้าวหากข้าวดีใช้ศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่ครับหากข้าวไม่ดีข้าวแกนข้าวงันใช้สูตรเสมอนั่นเองนะครับผมเนาะทั้งหมดทั้งมวลนะครับผมก็ฉีดพ่นในอัตราหนึ่งไร่อ่าห้าสิบห้าวันผ่านไปทีนี้ทำไงครับเลี้ยงระดับน้ำแฉะแฉะชื้นชื้นฉ่ำฉ่ำยาวไปครับยาวไปครับชื้นชื้นฉ่ำฉ่ำแฉะแฉะยาวไปท่วมหลังมือหลังเท้าแค่นั้นครับผมอายุเจ็ดสิบวันฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดศัตรูพืชรอบที่สามครับผมผมจะวงเล็บไว้ว่ารับท้องณช่วงนี้เจ็ดสิบวันท้องกลมครับท้องกลม นะฮะท้องกลมเลยนะครับผมบางคนเลทก็เลทไปเจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบห้ามันก็ออกจะมีประปรายอาจจะออกประปรายแล้วนะครับผมเนาะในเจ็ดสิบห้าวันแต่สำหรับผมผมจะฉีดก่อนที่จะมันจะออกจอนที่มันจะโผล่นะครับผมผมผมมั่นใจว่าเฮ้ยมันได้ผลมากกว่านั่นเองนะครับผมก็จะฉีดอยู่ที่อายุเจ็ดสิบวันนะครับผมเป็นวงเล็บว่ารับท้องเนาะ หนอนครับกลับมาอีกแล้วก็คือตัวเวอร์ตโกยี่สิบซีซีจริงๆมันเป็นผงต้องใช้คำว่ากรัมนะครับผม หนอนเวอร์ตโกใช้ยี่สิบกรัมบวกอิมาเมกตินกลับมาเหมือนเดิมครับผมอิมาเมกตินเป็นน้ำเป็นผงก็คือหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยซีซีหนึ่งร้อยกรัมได้นะครับผมแล้วก็ ตัวหนึ่งที่ผมเพิ่มเข้ามาเห็นไหมครับ ฟีโนบูคาบนี่เป็นสารป้องกันหรือ กลุ่ม คุมไข่ของเพี้ยนี่เริ่มเริ่มใส่เพี้ยแล้วนะเริ่มใส่เพี้ยแล้วนะครับผมในช่วงแรกทำไมใส่เวอร์ตโกก็มันได้ทั้งเพี้ยได้ทั้งหนอนมีไทเอ็มท็อกแซมควบคุม รอบที่สองใช้ฟิโพนิลมันก็ได้ทั้งเพี้ยได้ทั้งหนอนควบคุมรอบที่สามมีทั้งเวอร์ตโกมีทั้งฟีโนบูคาบเพราะว่ารอบนี้ไว้ใจไม่ได้ต้องใส่เข้าไปเพื่อที่จะเป็นการป้องกันคุมไข่เพราะว่าณช่วงนี้ข้าวจะหนามากแล้วนะครับผมในช่วงท้องนะครับเราถึงต้องใส่ฟีโนบูคาบประมาณหนึ่งร้อยซีซีนะครับเชื้อราหันมาผมพูดตรงๆเลยตอนนี้ผมใช้ออติว่าครับออติว่าบวกซาฟรอน ออติว่าเป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชค่อนข้างดีนะครับผมแล้วก็ คุณสมบัติพิเศษที่เขาจะเสริมขึ้นมาก็คือในการเพิ่มระแงเพิ่มรวงแค่นั้นเองนะครับผมเป็นออติว่าเป็นสารป้องกันกำจัดโรคพืชนะครับมีอะซ็อกซิสโตรบินบวกไดฟิโนโคนาโซลนะครับผมผสมกันอยู่แล้วก็จะบวกซาฟรอนครับซาฟรอนเนี่ยก็คือเป็นสารป้องกันกำจัดเชื้อราเหมือนกันนะครับผมเนาะมันชื่อสารไตรโฟลีน อันนี้ล้างเชื้อดีมากครับสะอาด เท่าที่ลองใช้มาใครที่เป็นลาหลุมใช้ตัวนี้ ผมว่าจบนะจบเลยลาหลุมหรือกาบใบแห้งนะครับผมจบนะครับผมผมก็เลยเลือกใช้ออติว่าบวกซาฟรอนมันจะได้ทั้งลาหลุมกาบใบแห้งและก็ได้กาบใบเน่าที่เป็นออติว่ามาป้องกันนั่นเองนะครับทีนี้ทางใบครับใช้อะไรในช่วงข้าวท้องครับผมผมจะหันมาใช้ตัวแคลเซียมโบรอน บวกกันกับปุ๋ยเจ็ดศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่เห็นไหมครับแคลเซียมโบรอนนะครับผมเมื่อกี้ทำไมผมผม หันมาใช้แคลเซียมโบรอนเพราะว่าในช่วงข้าวท้องนะครับผมเนาะต้องการแคลเซียมเหมือนคนท้องครับผมต้องการแคลเซียมค่อนข้างสูงนะครับผมบางทีมันอาจจะขาดได้ที่ซึ่งเราไม่สามารถตอบได้เลยการใช้แคลเซียมนะครับผมอย่างน้อยก็คือมั่นใจได้และทำให้ข้าวของเรานั้นออกรวงได้อย่างดีสม่ำเสมอและแข็งแรงขึ้นนะครับผมลดปัญหาการหลุดร่วงของเกสรหรือทำให้เกสรตัวผู้นั้นแข็งแรงแข็งแกร่งขึ้นมานั่นเองนะครับผมเราถึงเลือกมาใช้แคลเซียมโบรอนณตอนนี้นะครับผมบวกปุ๋ยเกตศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่หรือ ในส่วนของ จะเป็น บวกอิสบอนเพิ่มเข้ามาก็ได้ก็ดีนะครับผมเนาะทั้งหมดทั้งมวลก็รวมกันแล้วก็ฉีดพ่นต่อพื้นที่หนึ่งไร่เหมือนกันนะครับผมทีนี้ขยับมาที่ เลี้ยงช่วงนี้ก็เหมือนเดิมเลี้ยงน้ำฉ่ำๆแฉะๆฉ่ำๆแฉะๆไม่ให้เยอะจนเกินไปเดี๋ยวข้าวจะออกรวงไม่ดีธาตุอาหารจะไม่เพียงพอไม่ให้ขาดน้ำเป็นอันขาดไม่งั้นจะเกิดปัญหาข้าวเมล็ดลีบตามมานะครับทีนี้ปล่อยไปนะครับผมออกรวงเริ่มออกรวงโชยรวงเสร็จสับนะครับผมสลัดเกสรอ่ะอายุประมาณแปดสิบห้าวันครับ แปดสิบห้าวันเราจะทำการฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดรอบที่สี่หรือรอบสุดท้ายที่ผมจะฉีดนะครับผมก็วงเล็บไปว่ารับรวง นะครับผมรับรวงนะครับผมณช่วงนี้สารที่ผมจะฉีดก็คือ หนอนใช้คอเรนทานิลิโพบวกกับลูเฟนูรอนเห็นไหมครับว่าคอเรนทานิลิโพเป็นสารป้องกันกำจัดตัวหนอนนะครับผมเนาะแล้วก็บวกกับลูเฟนูรอนเป็นสาร คุมไข่ที่เราเรียกกันนั่นเองนะครับผมป้องกันการลอกคราบของหนอนต่างๆแล้วก็สามารถคุมไข่คุมการฟักตัวของไข่ได้ค่อนข้างดีนะครับผมเพี้ยหันมาใช้เพียวน้ำเลยครับจบเลยคือข้าวหอมปทุมอย่างที่บอกไปอ่อนแอต่อเพี้ยกระโดดสีน้ำตาลค่อนข้างมากดังนั้นสารหนึ่งที่กำจัดและควบคุมได้ค่อนข้างนานและดีก็คือตัวเพียวน้ำ นะครับผมบวกกับฟีโนโบคาบที่เป็นตัวน็อกนะครับน็อกฟีโนโบคาบเป็นตัวน็อก ตอนแรกผมผมบอกไปว่าไอตัว ฟีโนโบคาเป็นเป็น ยาคุมใช่ไหมฮะอ่าขออภัยฟีโนโบคาเป็นสารน็อกครับสารน็อกตัวนะครับตัวบูโพเฟซินเป็นสารคุมไข่ครับขออภัยนะครับพูดผิดจริงๆนะครับ ฟีโนบูคาเป็นสารน็อกนะครับผมน็อกตัวเพลี้ยนะครับผมซึ่งเพนัมก็น็อกครับผมสองตัวนี้รวมกันเสริมฤทธิ์ซึ่งกันและกันครับผมทำให้ผลผลที่ได้นั้นดียิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะใช้สองตัวนะครับแล้วก็เชื้อราครับผมใช้อะโมเล่ครับ ใช้อะโมเล่เลยนะครับผมนะเพื่อที่เป็นการทำให้เมล็ดสวยเมล็ดใสเต่งตึงอ่าว่ากันไปนะครับผมส่วนปุ๋ยทางใบนะครับผมก็ยังจะใช้แคลเซียมโบรอนนะครับแคลเซียมโบรอนแล้วก็บวกกับปุ๋ยเกล็ดตัวนี้ปุ๋ยเกล็ดจะเปลี่ยนเปลี่ยนสูตรแล้วนะครับผมจากศูนย์ ห้าสิบสอง สามสิบสี่กลายเป็น สิบสาม ศูนย์ สี่สิบหกครับผมในอัตราหนึ่งร้อยกรัมต่อหนึ่งไร่ นะครับผม ประมาณนี้ฉีดเสร็จสับ ปล่อยจบ นะฮะปล่อยไปประมาณเก้าสิบห้า ถึงร้อยไม่ใช่สิต้องประมาณร้อย ร้อยสิบวันอะไรเงี้ยแล้วก็ปล่อยน้ำออกเพื่อที่จะรอเก็บเกี่ยว ขึ้นอยู่กับพื้นนะปล่อยน้ำขึ้นอยู่กับพื้นบางคนยี่สิบวันแห้งบางคนสิบห้าวันแห้งบางคนห้าวันแห้ง ขึ้นอยู่กับน้ำครับขึ้นอยู่กับพื้นครับ หากหากท่านใดแห้งช้าก็ปล่อยตั้งแต่อายุร้อยวันร้อยสิบวัน หากท่านใดแห้งไวก็ปล่อยนู่นเลยร้อยสิบห้าวันอะไรเงี้ยแห้งไวเกี่ยวได้อะไรเงี้ยแค่นั้นเองนะครับผมเอาเป็นว่าคือการปล่อยน้ำขึ้นอยู่กับแล้วแต่พื้นที่นะครับผมสุดท้ายหนึ่งร้อยยี่สิบวันนะครับผมเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับขึ้นอยู่กับที่ปัจจัยดินน้ำอากาศอย่างที่ผมบอกไปโอเคครับผมประมาณนี้ในส่วนของการจัดการข้าวนะครับผมการจัดการข้าวพันธุ์ หอมปทุมหรือปทุมธานีหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะเป็นสูตรเป็นวิธีการที่ผมพยายามนำมาบอกเล่าให้ทุกคนทุกท่านนั้นได้ชมได้ เอาไปปรับประยุกต์ใช้ในพื้นที่ของตัวเองนะครับผมวันนี้คงคิดว่าเป็นประโยชน์ต่อทุกคนทุกท่านนะครับผมวิดีโอยาวมาก ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมนะครับผมโอกาสหน้ามีเรื่องราวดีๆอะไรผมจะนำมาฝากกันใหม่นะครับผมผิดพลาดพลั้งประการใดต้องขออภัยทุกคนทุกท่านไว้ณที่นี้ด้วย ขอบคุณที่การติดตามรับชมรับฟังครับสวัสดีครับ